สวัสดีครับ วันนี้เรามีนิทานที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกัน เป็นเรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการสื่อสารไปเลยก็ได้นะครับ เรื่องของเด็กชายคนหนึ่งพระราชา แล้วก็บทเรียนสำคัญที่ได้พลิกชะตาของทั้งอาณาจักรเลยทีเดียว นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่จะมาตอบคำถามนี้ ผ่านเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ที่ต้องบอกเลยว่า ไม่เหมือนใครจริง ๆ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องกันดีกว่า เด็กชายคนนี้ชื่อว่าตะวันครับ ชื่อเหมือนดวงอาทิตย์ที่สดใสเลย ตะวันเนี่ยนะครับ เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่แสนอบอุ่น ทุกคนในชุมชนก็ช่วยกันดูแลเขาเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าขาข้างหนึ่งของเขาจะใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่านะ เขามีพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่โดดเด่นมาก นั่นก็คือการใช้หนังสติกครับ แม่นชนิดที่ว่าหาตัวจับยากเลยล่ะ คือไม่ว่าเป้าจะเล็กแค่ไหน หรือว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ตะวันยิงโดนหมดครับ เขาใช้เวลาฝึกเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ จนถึงขนาดที่ว่าใบไม้แค่ใบเดียวที่อยู่บนยอดไม้ที่สูงที่สุดนะครับ เขาก็ยังยิงโดนได้สบายๆเลย แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอ้ความสามารถที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ย มันกำลังจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนโลกของเขาไปตลอดกาลเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าวันหนึ่งครับ ขณะที่ตะวันนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่คนเดียว จู่ๆก็มีไอเดียหนึ่งแวบเข้ามาในหัว เขามองขึ้นไปบนต้นไม้ แต่คราวนี้เขาไม่ได้เล็งไปที่ใบไม้อีกแล้วครับ แต่เขากลับมองไปที่แสงที่ลอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้เหล่านั้นแทน และตอนนั้นเองครับ ที่เขาได้ค้นพบความลับสุดมหัศจรรย์ คือทุกครั้งที่เขายิงก้อนกรวดผ่านช่องว่างพวกนั้น แสงแดดก็จะส่องผ่านลงมา กลายเป็นภาพวาดที่มีชีวิตขึ้นมาบนพื้นดิน โอ้โห นี่มันคือศิลปะแห่งเงาชัดๆเลย วิธีการของเขานะครับ ง่ายๆเลย คือ หนึ่ง. ยิงก้อนกรวดไปที่พุ่มไม้หนาๆ ให้เกิดเป็นรูตามแพทเทิร์นที่คิดไว้ สอง. แสงอาทิตย์ก็จะส่องผ่านรูใหม่ๆ พวกนั้นลงมา และ สาม. พอใบไม้มันขยับไหวไปตามลม ภาพบนพื้นมันก็จะเคลื่อนไหวตามไปด้วย แค่ยิงไม่กี่ครั้งนะครับ เขาก็เสกภาพเด็กเต้นรำ ช้างเดิน หรือว่าฝูงนกที่กำลังบินได้แล้ว ทั้งหมดนี่ทำมาจากแสงล้วนๆเลยนะ สุดยอดจริง ๆ และเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกครับ เมื่อศิลปะลับๆของเขาเนี่ย ดันไปเข้าตาคนที่สำคัญที่สุดในอาณาจักรเข้าจนได้ คือวันนั้นนะครับ พระราชากับเหล่าทหารผ่านมาพอดี แล้วก็มาหยุดพักใต้ต้นไม้ของตะวันนี่แหละ แล้วจังหวะนั้นเอง ลมก็พัดมาวูบใหญ่ ทันใดนั้น เงารูปช้างตัวเบ้อเริ่มก็ปรากฏขึ้นข้างๆ พระองค์เลย พระราชาเห็นก็ทึ่งมาก สั่งทหารให้ตามหาคนทำเดี๋ยวนั้นเลย แน่นอนครับ พอทหารไปเจอตัว ตะวันก็ถูกพามาเข้าเฝ้า เด็กน้อยก็กลัวตัวสั่นเลยครับ แต่พระราชาเนี่ยท่านใจดีมากนะ ท่านก็แค่ขอให้ตะวันลองทำให้ดูหน่อย พอพระราชาได้เห็นเงานกที่ตะวันสร้างขึ้นมาสดๆตรงหน้าเนี่ย โอ้โห ท่านประทับใจมาก ท่านเห็นเลยว่าพรสวรรค์นี้มันไม่ธรรมดา ก็เลยตรัสว่า เจ้ามีพรสวรรค์นะเด็กน้อย เป็นพรสวรรค์ที่จะมีประโยชน์กับอาณาจักรของเรามาก ตามข้ามาเถิด ว่าแล้วก็พากับวังไปด้วยเลย และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของภารกิจลับสุดยอด ที่พระราชาทรงมอบหมายให้ตะวันทำแค่คนเดียวเท่านั้น ปัญหาของเรื่องมันมีอยู่ว่า ในสภามีเสนาบดีคนหนึ่งชื่อวาจาครับ สมชื่อเลยคือพูดเก่งมาก พูดเก่งจนคนอื่นไม่ได้พูดเลย ทีนี้ทางออกของพระราชาก็คือ การยิงอันเงียบกริบของตะวันนี้แหละครับ โดยให้ตะวันไปซ่อนตัวอยู่หลังม่าน พร้อมกับหนังสติ๊กคู่ใจ แล้วก็ชามที่ใส่เปลือกส้มรสขมไว้เต็มชาม เอาล่ะ การประชุมสภาเริ่มขึ้นแล้วครับ แล้วก็เป็นไปตามคาด เสนาบดีวาจาอ้าปากกว้างเตรียมจะพูด จังหวะนั้นเองตะวันก็เล็งเป้าหมายของเขาอย่างเงียบ สามครั้งครับ ย้ำว่าสามครั้งเลยนะ ทันทีที่ท่านเสนาวาจาอ้าปากจะพูดเท่านั้นแหละ ฟิวเปลือกส้มขมๆก็ลอยและลิ้วข้ามห้องไปแบบเงียบๆ แล้วก็ลงไปในปากของเขาพอดิบพอดี เป๊ะทุกครั้ง ท่านเสนาก็งงสิครับ ทั้งตกใจ ทั้งสับสน สุดท้ายก็เลยต้องเงียบไป ทีนี้พอความเงียบมันเกิดขึ้นปุ๊บ มันก็เปิดโอกาสให้เสนาบดีอีกท่านหนึ่งได้พูดขึ้นมาบ้าง แล้วก็เปิดเผยข้อมูลสำคัญมาก เกี่ยวกับคดีปล้นครั้งใหญ่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคณะละครสัตว์เร่ร่อนด้วย เห็นไหมครับ เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่นำเราไปสู่บทสรุปของเรื่อง ที่ภารกิจเล็กๆ นี้ได้มอบบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนเลย ถ้าเราลองดูข้อมูลนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาพูดในสภาเกือบทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นของท่านวาจาคนเดียว คนอื่นได้พูดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอท่านวาจาเงียบไปปุ๊บ โอ้โห สัดส่วนเปลี่ยนเลยครับ เสนาบดีคนอื่นๆ ได้พูดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือแค่ทำให้เสียงที่ดังที่สุดเงียบลง ตะวันก็ได้เปิดพื้นที่ให้เสียงสำคัญอื่น ๆ ได้ดังขึ้นมาบ้าง พอประชุมเสร็จ พระราชาก็ส่งอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ท่านวาจาฟัง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นี่มันดีกับทุกฝ่ายเลยนะ ตัวตะวันเองก็ได้รู้ว่าพรสวรรค์ของเขามีค่าแค่ไหน แล้วก็ได้รางวัลเป็นบ้านในวัง ส่วนท่านเสนาวาจาก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการฟัง กลายเป็นคนที่รอบคอบขึ้น ส่วนอาณาจักรนะเหรอครับ ก็ได้มุมมองใหม่ๆ ที่จำเป็นจนแก้ปัญหาอาชญากรรมร้ายแรงได้สำเร็จเลย เรื่องราวของตะวันทั้งหมดนี้ มันสอนความจริงที่เรียบง่ายมากๆ ให้กับพวกเราครับ ลองคิดดูสิครับว่า อะไรคือส่วนที่สำคัญที่สุดของการสนทนาจริง ๆ มันคือการพูด หรือว่ามันเป็นอย่างอื่นกันแน่ คำตอบก็คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการพูดเสมอไปครับ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้ถูกรับฟังต่างหาก การยิงที่เงียบกริบของตะวันเตือนเราว่า บางทีการกระทำที่ทรงพลังที่สุด อาจจะไม่ใช่การเปล่งเสียงของเราออกไป แต่คือการสร้างความเงียบ เพื่อให้เสียงของคนอื่น ได้มีโอกาสดังขึ้นมาบ้าง